ไม่ต้องไม่ต้องเอาลูกเดียวโอเคใครอ่ะสวัสดีครับครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับพ่อค้า ขายแตงโม
อ๋อ
อันนี้ลูกเท่าไหร่20
25 นี่แถมนี่แถมให้
นั่นละ 20บาทไม่ต้องแถมไม่ต้องแถม ลูก25 25ใหญ่เนาะ อันนี้พันธุ์อะไรนาย
อ๋อกินนารีครับ
อ๋ออันนู้นละ35แล้วช่วงนี้ทำไมแตงลูกใหญ่
ครับมันราคาก็เริ่มลงมาหน่อยครับตอนบางที
ถูกเนี่ย ไปรับกันไหนมา
บ้านไผ่ครับขอนแก่นนะครับ
มันไปเราขายตรงไหนลูก
มันมีช่วงถูกช่วงแพง
ตอนนี้เราขายตรงไหน
อ๋อไอ้ตรงข้ามคลองถมไอ้เยี่ยงบิ๊กซีนะครับ
ทางนี้ บิ๊กซี ขายช่วงนี้แตงมันมีเราก็ไปรับมาใช่ไหม
ครับ
โอเคครับก็ มดก็ไปรับมดก็ไปรับแถวอำเภอบ้านไผ่
ครับครับ
ตอนนี้ก็ทยอยเรื่อยๆถ้ามดเราไปรับกันไหนตอนนี้
ก็วิ่งบางทีก็เขตคูเมืองบุรีรัมย์นี่ไงครับตามสวนนี่ครับ
อ๋อ ก็ไม่ข้ามนะครับ
เอาราคาไหนดีครับ
โอเคครับ
เอา
คุณน้อง พ่อค้าชื่ออะไร
อ๋อชื่อกบครับ
ชื่อกบเนาะตอนนี้มีโครงการคนละครึ่งนะครับใช่ไหม
ครับ
คนละครึ่งครับโอเคครับ
เอาราคาไหนดี 35 30 140
สนใจเข้ามานะครับอยู่กับ บริเวณตลาดคลองถมนี่ครับตรงทางบิ๊กซีตอนนี้แตงโมกินนารีอร่อย
45 ก็ อ๋อ 25 ก็เป็นลูกนึงเนาะ
ครับ ลูก20 บาท มาซื้อมาหากันเด้อครับ นี่ครับ ถ้าไม่มดก็นอนตรงนี้เลยครับ ไม่มดก็ที่นอนนะ <laughs> มาซื้อมาหากันนะครับแตงโมกินนารีที่ บิ๊กซีโนนสูงครับสวัสดีครับ